ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำเอาแฟนคลับคู่จิ้น กันนภัทรและทิสา วริฏฐิสา ที่เฝ้าเชียร์ให้รีเทิร์นกัน กลับมามีความหวังอีกครั้งนะคะ หลังมีภาพทั้งคู่ควงแขนกันไปร่วมฉลองวันเกิดของกลุ่มเพื่อนอย่างอบอุ่นค่ะ การปรากฏตัวคู่กันในครั้งนี้ทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่าหนังสือเล่มเก่าอาจจะถูกนำมาอ่านอีกครั้งในเวลาที่เหมาะสมกว่าเดิม ด้วยวัยและประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้น อาจทำให้เขาทั้งคู่เข้าใจอะไรๆกันมากขึ้นกว่าช่วงวัยรุ่นก็เป็นได้ แม้จะยังไม่มีการยืนยันถึงสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจน จากทั้งกันและก็ทิสา แต่ว่าโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นก็เพียงพอที่จะจุดประกายความหวังให้แฟนๆกลับมาลุ้นรีเทิร์นของคู่รักคู่นี้อีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teni.com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ